อดีตนักโทษชายรักษาตัวในโรงพยาบาล เปิด2หลักฐานเด็ดมัดทักษิณเผยชื่อแล้วแพทย์หญิงราชทัณฑ์และบิ๊กโจ๊กให้ข้อมูลจากที่มีการตรวจสอบค่ะการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใกล้ที่จะสรุปผลท่ามกลางการจับตาจะเอาผิดเจ้าหน้าที่หรือนำตัวนักโทษกลับเรือนจำได้หรือไม่โดยเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศมีนายรังสิมันต์โรมสสพรรคประชาชนเป็นประธานกรรมาธิการได้มีมติค่ะนัดประชุมวันที่ 7 พฤศจิกายนเวลา 9:30 น.วาระการประชุมที่สำคัญคือพิจารณาศึกษาปัญหาและแนวทางในการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมกรณีกรมราชทัณฑ์ให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจกับการใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายล่าสุดวันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง Facebook โดยมีการระบุคุยการเมืองชี้ช่องรังสิมันต์โรมเอาผิดนักโทษเทวดา เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลได้แก่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตร.พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจตรีสรวุฒิเหล่ารัตนวรพงศ์อดีตรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนายวัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้บัญชาการโรงพยาบาลราชทัณฑ์นางสาวรวมทิพย์สุภานนท์แพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์นายวิชัยวงศ์ชนะภัยผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาและนายวายโยอัศวะรุ่งเรืองสสพรรคประชาชนในฐานะประธานกรรมาธิการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมประชุมผมรู้สึกยินดีที่สสพรรคประชาชนใช้กลไกของคณะกรรมาธิการตรวจสอบสถานะการเป็นนักโทษของนายทักษิณว่ามีอาการป่วยจริงหรือป่วยทิพย์และได้ปฏิบัติตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้สังคมคลางแคลงใจต่อบทบาทการตรวจสอบของพรรคประชาชนต่อนายทักษิณมาโดยตลอดเหมือนกับการตรวจสอบแบบขอไปทีหรือชกไม่เต็มหมัดมีข้อตกลงหรือความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรหรือไม่ในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ตรงในเรื่องของนักโทษป่วยต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลจึงขอแนะนำให้นายรังสิมันต์โรมได้ดำเนินการนอกจากจะเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลแล้วอยากให้เรียกสมุดบันทึกสีน้ำเงินเล่มใหญ่ที่มีการบันทึกการตรวจผู้ป่วยของเวรตรวจประจำวันทุกวันที่จะต้องมีการรายงานต่อผู้บังคับบัญชาการเรือนจำพร้อมกับการถ่ายรูปผู้ป่วยที่เป็นนักโทษติดกุญแจโซ่ตรวนที่ขากับเตียงนอน ส่งรายงานทางแอปพลิเคชัน LINE ถึงผู้บัญชาการเรือนจำทุกวันเช่นกันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่านายทักษิณพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่และมีใครได้มาเยี่ยมในแต่ละวันบ้างหรือไม่เพราะหลักฐานจากทีวีวงจรปิดของโรงพยาบาลตำรวจที่อ้างว่าเสียจึงไม่สามารถนำมายืนยันได้จึงจำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจากเอกสารสมุดบันทึกและรายงานจากแอปพลิเคชัน LINE แทนถ้าไม่มีหลักฐานชิ้นนี้สามารถสันนิษฐานได้เลยว่ามีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นขอให้คณะกรรมาธิการชุดนี้ได้สอบสวนและค้นหาความจริงเกี่ยวกับนายทักษิณให้สังคมได้รับรู้ขออย่าเป็นมวยล้มต้มคนดูกันแล้วกันนอกจากนี้ค่ะทีมข่าว The Critic ยังมีการตรวจสอบย้อนไปเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ก็พบความเคลื่อนไหวโดยนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นหนังสือถึงพลอากาศโทอิทธิพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาให้ทำการตรวจสอบผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือว่าแพทย์ไม่ประพฤติปฏิบัติตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมและกฎเกณฑ์ทางจรรยาบรรณที่แพทยสภาวางไว้เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรหรือไม่ต่อมาเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2567 นายวัชระก็มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนอีกว่าได้มีการเข้าให้การกับแพทยสภาโดยมีการระบุถึงชื่อ 4 นายแพทย์ที่เอื้อให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณซึ่งหากผิดจริงมีโทษถึงเพิกถอนใบอนุญาตขณะที่รายงานข่าวก็มีการแจ้งว่า1 ใน 4 แพทย์เป็นแพทย์หญิงด้วย ลุ้นศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง 9-0 ยื่นถอนประกันคดี 112 ทักษิณและอุ๊งอิ๊งโดนอาญาพบชาดาเซ็นสั่งเพิกถอนเอาภัยจากที่มีการรายงานนะคะว่ามีการร้องคดีมาตรา 112 เพิ่มต่อนายทักษิณรวมทั้งการสอบคดีสนามกอล์ฟอัลไพน์ของนางสาวแพทองธารที่อาจจะมีคดีความทางอาญาด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีครอบงำพรรคและนำไปสู่การล้มล้างการปกครองด้วย ล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 มีความคืบหน้าจากเพจจตุพรพรหมพันธ์ที่ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับหัวข้อว่าเสี่ยงถูกถอนประกันคดี 112 จตุพรชี้ร่องรอย 6 พฤศจิกายนจับตาศาลรัฐธรรมนูญเชือดทักษิณครอบครองเพื่อไทยเชื่อพอติดคุกและลูกลาออกนายกทั้งนี้ทีมข่าว The Critic ค่ะจึงได้มีการตรวจสอบโดยได้มีการถอดเทปรายการจากคลิปวิดีโอซึ่งนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนและก็อดีตประธานนปช.ได้มีการกล่าวบางช่วงที่สำคัญว่า 5 พฤศจิกายนนี้ถ้าอัยการส่งคำชี้แจงมาก็ดูว่า 6 พฤศจิกาที่จะครบกำหนด 15 วันศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องไว้หรือไม่ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ 9-0 ก็ 8-0 ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของคุณธีรยุทธ์ผมเชื่อในหลักการวิเคราะห์ส่วนเรื่องชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจต้องเรียกข้อมูลจากปปช.และกสม.ผลสอบแพทย์จากแพทยสภาเรื่องของการครอบงำพรรคต้องเรียกข้อมูลจากกกต.โดยในส่วนนี้มีข่าวว่าปปช.จะไปแจ้งความจับผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจก็พบมีพิรุธจริงเกี่ยวกับเวชระเบียนที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งให้ปปช.แม้จะขอไปแล้วถึง2ครั้งถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้ทุกอย่างจะเดินไปตามนี้โดยทุกกระบวนการเสร็จแล้วใช้เวลาไม่นานถ้าสั่งให้หยุดการกระทำล้มล้างคุณทักษิณจะเสี่ยงอะไรบ้างถ้าศาลชี้ว่าครอบงำพรรคเพื่อไทยอีกทั้งเรื่องนี้ยังเข้าข่ายทำลายพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดินด้วย ก็จะต้องมีการส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้กรมราชทัณฑ์นำตัวไปขังตามกฎหมายที่ยังไม่ติดคุกจริง1ปีแต่ที่น่าสนใจจะรวดเร็วกว่านั้นคือการที่ได้ประกันคดีมาตรา 112 จะมีการยื่นถอดถอนการประกันตัวเพราะถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้แล้วว่ามีการเข้าไปแทรกแซงครอบงำล้มล้างจุดนี้เป็นจุดที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจากประสบการณ์ของตนลำดับถัดไปก็คือเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งคดีต่างๆที่เร็วหน่อยก็คือคดีสนามกอล์ฟอัลไพน์และบางเรื่องในตลาดหลักทรัพย์เรื่องนี้จะเกิดแรงกดดันให้คุณอุ๊งอิ๊งลาออกหลายคนก็วิตกยุบสภาแต่เรื่องมันมีคดีอาญาคือสนามกอล์ฟอัลไพน์แล้วจะลากครอบครัวเข้าไปด้วยธาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการลงนามก่อนพ้นจากตำแหน่งให้ปลัดมท.โดยรองปลัดหัวหน้าภารกิจที่ดูแลกรมที่ดินจะต้องเป็นผู้ลงนามเพิกถอนคำสั่งของกรมที่ดินให้ปฏิบัติตามคำสั่งศาลและที่ประชุมใหญ่กฤษฎีกาให้ที่ตกเป็นธรณีสงฆ์ถ้าไม่ทำก็ผิดเข้าข่ายมาตรา 157 เพราะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยซึ่งกำกับดูแลกรมที่ดินได้มีการสั่งราชการเอาไว้แล้วจะเป็นอื่นไปไม่ได้สุดท้ายที่มีการปล่อยข่าวคุณยิ่งลักษณ์จะกลับที่คุณทักษิณพูดเอาไว้เมื่อเดือนตุลาและจะกลับในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือว่าธันวาคมถึงตอนนี้คงต้องคิดใหม่แล้วฝันจะไปอยู่อีก3ปีนอกจากจะกลับมายากแล้วจะต้องมีคนออกไปเพิ่มอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญในคดีครอบงำพรรคนั้นทางทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตรวจสอบย้อนไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมปีพ.ศ.
2567 พบว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมปรึกษาคดีที่สำคัญและคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 เรื่องพิจารณาที่ 36/2567 นายธีรยุทธสุวรรณเกษรผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 อ้างว่านายทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่ 3 และพรรคเพื่อไทยผู้ถูกร้องที่ 2 ร่วมกันกระทำการอันเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 6 ประเด็น ผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าเพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่ในชั้นนี้ให้มีหนังสือแจ้งอัยการสูงสุดเพื่อขอทราบว่าได้ดำเนินการตามคำร้องของผู้ร้องไปแล้วอย่างไรและรวบรวมพยานหลักฐานได้เพียงใดโดยให้จะส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ